ดูช่วยกันดูนะมีใครเข้ามาหรือเปล่า
มีหรือเปล่า ไม่มีเหรอจ้า
ไม่มีไหมคะ
ถ้างั้นอย่าสนใจเลยเก็บดอกไม้ต่อดีกว่า
ไม่มีเลยเพคะ
เก็บให้หญิงอีกนะเก็บให้เยอะเลยนะจ๊ะ
ช่วยเก็บดอกไม้หรือเปล่าจะได้เวลาแล้วหรือเปล่า
รู้สึกไหม
สวย สวยหมดเลยดอกไม้สวยไหม สวยไหมล่ะดอกไม้
เก็บให้เยอะเลยนะจ๊ะ
เก็บข้างหญิง
เก็บ
อะไรเต็มหัวหญิงเลยวะ
ดอกนี้
เป็นข้าหลวง
เก็บนะดอก
ตายแล้ว
มันพวงเลยไปข้างหญิง
บอกอีกแล้ว
โอ้โห
ยังไงกันดูสิ
เอ๊ะ เขารู้ไหมนะ
มีใครแอบเข้ามาในนี้หรือเปล่า
ไปคะดูสิว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่า
มีทำทีหลบด้วย
ดูสิมีใครอยู่เปล่า
รู้ตัวหรือเปล่านะ
ไม่เห็นมีเลยเพคะ
ไม่เห็น
องค์หญิงไม่มีนะคะ
องค์หญิงก็ไม่มีได้ไหมคะหม่อมฉันไม่มีได้ไหมคะ
ดูหรือยังเนี่ย
กูดูแล้วไม่มี
ดูดี
จะไม่มีได้ยังไงเล่า กูดูดีแล้วเนี่ยไม่มี ดูให้ทั่วก่อน
โอ้โห สร้างความตกใจกับทุกคนครับ หน้าประหลาดครับเห็นมนุษย์มีปีกครับพยายามต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีครับ คนบินได้กับคนวิ่งหนีครับ
น่ากลัวจังเลยแล้วใจร้ายด้วย
ฟ้าปับ โอ้โห
องค์หญิงองค์หญิงขี่ผีเสื้อ
ผิด
ไม่ใช่ผีเสื้อขี่องค์หญิงระวังไปข้างหญิง
ช่วยหน่อยหญิงกลัวกลัวโดนปลาเหมือนที่คนกินนี่นะ
ไม่ทำหรอกไปข้างหญิง เอาออกแล้วออกมา
อย่า
ไม่ได้
เกาะอยู่
ยึบ
ไม่ได้ออกมา
อย่ายุ่งนะ
ช่วยก่อน
เขาหึงนะเนี่ย
ไม่เอา
ป่านนี้คนนั้นเข้าไปร้องไห้แล้วมั้ง
เฮ้ย
ออกมาแล้วผมออกมาแอบพูดไม่รู้เรื่องไง
เฮ้ย ฮึบ โอ้โห
โอ้โห สลาม
ฮะ
ทำไมเหม็นขนาดนี้เนี่ยฮะ
เหม็นถุงเท้าเหรอ
เหม็นถุงเท้ามากๆเลยเนี่ย
หรือว่าเหม็นมือตัวเอง เราดมไม่ดีดมไม่ดี ถุงเท้า
มือตัวเองเนี่ยเหม็นมากเลยด้วยไม่รู้ว่าขี้มาที่ไหนเนี่ย
เกลียด
อะไรอ่ะหัวเราะอะไรกันอ่ะ
ใจร้ายผีเสื้อทำเด็กปากแตก
เท่านั้น
บอกแล้วเห็นไหมร้องจริงด้วย
เป็นใหญ่
มีปากแตกเลย
คนอะไรตัวเล็กก็หมอนนี่
ครับ
แล้วต้องให้ค่าตัวเพิ่มไหมเนี่ย
พูดต่อเลย
พูดต่ออะไรล่ะเออใช่ลืม
ไอ้คนนี้
แหม นายสาวหญิงจัง ถ้าเกิดผีเสื้อมาขี่เราแล้วก็ เรานี้คงมีความสุขไม่น้อย ถ้าผีเสื้อมาขี่เราแล้วก็เรานี้จะบินไปบินไปบินไป ให้ไกลแสนไกลเลย แห่ขอรับ ลองขี่ฉันบ้างล่ะจะบอกว่าโอ้โหสวรรค์มีจริงๆนะจ๊ะ
โอ้โห นี่ยิ่งโตยิ่งตอแหลวะ
บล็อกเลย
แม่นาง ไม่ต้องกลัวข้าพเจ้าหรอก
จะทำอะไรฉันเลยกลัวสิ
ข้าพเจ้าเอง ให้นามว่าเทวิน
เทวิน
เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อพินเทวาแห่งแผ่นดินโยนก เหตุที่ข้าพเจ้าต้องมาสวมใส่คราบผีเสื้อทองแบบนี้ ก็เพราะว่า วันนี้แผ่นดินโยนกของเรา ได้คัดเลือกกษัตริย์องค์ใหม่ ขึ้นปกครองแผ่นดิน ให้มี